จะเกิดอะไรขึ้นเมื่ออยู่ดีๆก็มี UFO มาตกที่หลังบ้าน จะคุยกับมนุษย์ต่างดาวรู้เรื่องไหมล่ะคราวนี้ สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Juice แล้วเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้พบกับมิลตัน ชายชราที่อาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในรัฐเพนซิลเวเนีย มิลตันมักจะพยายามเป็นชาวเมืองที่ดี เขาไปร่วมประชุมกับเทศบาลเมืองทุกครั้ง เพื่อเรียกร้องให้เมืองนั้นพัฒนาในส่วนที่เขาเห็นควร แต่พอกลับถึงบ้านด้วยความที่ลูกๆโตกันหมดแล้ว เขาก็ต้องอาศัยอยู่คนเดียวอย่างโดดเดี่ยว มีงานอดิเรกแก้เหงานั่นก็คือปลูกดอกไม้ไว้ที่สวนหลังบ้าน นานๆทีลูกสาวเขาก็จะมาเยี่ยมด้วยความเป็นห่วง ส่วนลูกชายนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วตั้งแต่มีเมียแล้วก็หายหัวไปเลย มิลตันเริ่มแก่ชราก็เริ่มมีอาการหลงหลงลืมลืมๆลูกสาวเขาก็อดเป็นห่วงไม่ได้กลัวว่าพ่ออยู่คนเดียวแล้วจะมีอันตราย เธอพยายามคะยั้นคะยอให้เขาไปตรวจสุขภาพ แต่อาเฮียมิลตันสุดดื้อก็ไม่ยอมไปตรวจสักที เย็นวันนั้นเขาก็กินข้าวล้างจานแล้วก็เข้านอนตามปกติ แต่แล้วอยู่ดีๆคืนนั้นเขาก็ได้ยินเสียงตึงตังดังมาจากที่สวนหลังบ้าน มิลตันรีบลงไปดูก็ต้องร้องตกใจโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เพราะสิ่งที่เขาเจอนั้นไม่ธรรมดาชยามิชัย มันเป็นจานบิน UFO ลำใหญ่ตกลงมาถลายใส่สวนดอกไม้เขาเละเทะไปหมดเลย มิลตันแทนที่จะตกใจ UFO เขากลับตกใจว่าตอนนี้สวนดอกไม้เขาเละเป็นขี้ซะมากกว่า เขาทำอะไรไม่ถูกก็ต้องรีบโทรไปแจ้งตำรวจ บอกว่าคุณตำรวจครับมีจานบิน UFO มาตกที่หลังบ้าน ตำรวจก็ไม่เชื่อเขาหาว่าแก่แล้วมึงยังพูดเลอะเทอะ แล้วก็วางสายเข้าไปไม่สนใจใยดีสักคำเช้าวันรุ่งขึ้นมิลตันก็ไปประชุมที่เทศบาลเมืองอีกครั้ง แต่เขาก็ยังไม่กล้าที่จะบอกเรื่องนี้กับทุกคน คืนนั้นมิลตันกลับมาถึงบ้านก็พยายามจะเข้านอน กูก็ไม่รู้มึงนอนหลับได้ยังไงละยานลำใหญ่อยู่ที่หลังบ้าน เขาได้ยินเสียงแปลกๆอีกครั้งก็ลงมาดู คราวนี้ไม่ใช่แค่ยานแล้วครับออกมาเป็นตัวเลยครับท่านผู้ชม เอเลี่ยนตัวสีเทาร่างน้อยดูอ่อนแรง นอนสลบไสลอยู่ที่สวนหลังบ้านของเขา คราวนี้มิลตันไม่โทรหาตำรวจแล้วเขาโทรไปบอกลูกสาว แต่ดูเหมือนเธอก็จะไม่ว่างมารับแล้วก็ได้แต่ฝากข้อความ วันต่อมามิลตันจึงตัดสินใจ บอกในที่ประชุมเทศบาลเมืองว่ามี UFO มาตกที่สวนหลังบ้านของเขา แต่ก็เป็นอย่างที่เราคิด นอกจากจะไม่มีใครเชื่อเขาแล้ว เพื่อนบ้านคนอื่นๆยังมาหาว่าเขาเป็นบ้า ส่วนป้าแซนดี้แสนใจดีคนนี้ ได้เห็นมิลตันเป็นแบบนั้นเธอก็อดเป็นห่วงเขาไม่ได้ คืนนี้ก็เลยอาสาขับรถไปส่งเขาที่บ้าน วันนี้มิลตันกลับมาถึงบ้านก็รีบไปดูน้องเอเลี่ยน ก็เห็นว่าเธอนั้นฟื้นจากการสลบ แต่ด้วยท่าทางอ่อนแรงบวกกับไม่รู้ว่าเอเลี่ยนแดกอะไรได้บ้าง เขาก็รีบเอาน้ำและเอาผ้าห่มออกไปห่มให้เธอ ตื่นมาตอนเช้าลงไปดูอีกทีดูเหมือนว่าตอนนี้เธอจะอาการดีขึ้น ลุกขึ้นมานั่งได้คุดคู้อยู่ที่ข้างบันได มิลตันก็พยายามเข้าไปสื่อสารด้วยความเป็นมิตร บอกว่าข้างนอกนี้มันหนาวหนาวถ้าไม่รังเกียจแล้วเข้าไปนั่งข้างในจะดีไหม และดูเหมือนว่าเธอก็จะอ่านท่าทางของมิลตันออก เธอก็รีบเดินเข้าไปในบ้านมิลตันก็เอาน้ำให้เธอกินอีกแก้ว คราวนี้เขาก็เริ่มคิดจะเอาอะไรให้มึงกินดีวะ เขาก็เลยลองไปเตรียมอาหารมาหลายอย่าง มีทั้งแซนด์วิชแฮมชีสแอปเปิลแล้วก็สปาเกตตี้ เดินกลับมาดูอีกทีเอ้าเหมือนน้องเอเลี่ยนคนนี้จะเป็นเอเลี่ยนกินมัง อย่างอื่นละเธอไม่แดกละเธอแดกแต่แอปเปิลเดือดร้อนมิลตันต้องออกไปที่ซูเปอร์ไปซื้อแอปเปิลมาให้เธอแดกอีก เขาก็ไปเหมาแอปเปิลมา 20 ลูก พนักงานคิดเงินก็ถามแหมซื้อเยอะขนาดนี้จะเอาไปปลูกเหรอครับเฮีย มิลตันก็บอกว่าเปล่าหรอกกูจะเอาไปให้เอเลี่ยนที่บ้านแดก พนักงานก็งงคิดว่าอีตานี่มันเพี้ยนไปแล้วแน่ๆ ตอนนั้นมิลตันกลับมาถึงบ้านกำลังนั่งดูทีวี อยู่ดีๆ ตอนนั้นน้องเอเลี่ยนก็ดูเหมือนจะแข็งแรงขึ้น มายืนจ้องมองมิลตันหันไปก็ตกใจเอาอีห่ามาไม่ให้ซุ้มให้เสียง จากนั้นมิลตันก็พาน้องเอเลี่ยนไปแนะนำข้าวของภายในบ้าน บอกว่านี่นะโถขี้นี่นะก๊อกน้ำส่วนนี่ห้องนอนแขกเธอจะนอนที่นี่ก็ได้ ต่อมาเดนนิสลูกสาวของมิลตันก็ไปซื้อของที่ซูเปอร์เหมือนกัน พนักงานชายที่ขายแอปเปิลให้กับมิลตันก็จำเธอได้ ก็เลยบอกเธอช่วงนี้ไปดูพ่อมึงหน่อยนะ เพราะดูเหมือนช่วงนี้เขาจะเริ่มหลอนๆแล้ว มาซื้อแอปเปิลไปหลายลูกบอกจะเอาไปเลี้ยงเอเลี่ยนที่บ้าน เธอได้ยินดังนั้นก็รีบไปหาพ่อที่บ้าน มิลตันเจอเธอก็รีบถามว่าได้ข้อความที่ฝากไว้ไหม ลูกสาวก็บอกว่ากล่อง voicemail ของเธอมันจะเต็มทำให้เธอยังไม่ได้ฟังเรื่องที่พ่อโทรไปบอกเรื่องเอเลี่ยน เดนนิสกำชับกับพ่อว่าอยากให้เขานั้นไปตรวจสุขภาพ แต่มิลตันก็บอกว่าเขาไม่เป็นอะไรจริงๆ เดนนิสงานยุ่งก็เลยขอตัวกลับไปทำงาน ตอนนั้นป้าแซนดี้ก็โทรมาหามิลตัน บอกว่าที่บ้านมีเครื่องปริ้นไหมและฉันอยากจะขอยืม มิลตันไม่อยากจะปฏิเสธก็เลยให้เธอมาที่บ้าน เธอเข้ามาก็ตกกระจายตัวอะไรวะเนี่ยนั่งอยู่ที่โซฟา มิลตันก็บอกฉันบอกเธอแล้วไงว่ามี UFO มาตกที่หลังบ้าน และนี่ก็เป็นเอเลี่ยนที่คลานออกมาจากยาน เขาก็พาเธอไปดูยานที่หลังบ้าน เธอก็เชื่อแล้วว่ามันเป็นเรื่องจริง แซนดี้ก็บอกกับมิลตันว่าเรื่องนี้ต้องเป็นความลับ ฉันดูมาจากหนังหลายเรื่องแล้วถ้าทางการรู้ต้องจับเธอไปทรมานแน่ๆ ตัดมาอีกฟากหนึ่งตอนนี้หน่วยงานของรัฐก็กำลังตามหาซากยานอวกาศที่ตกลงบนโลก คืนนั้นมิลตันนั่งดูทีวีกับเอเลี่ยนจนหลับไป ตื่นมาก็ได้เห็นว่าเอเลี่ยนตัวนั้นวาดรูปแมวให้เขาไว้บนโต๊ะ เขาก็ยังไม่รู้ว่ามันหมายความว่ายังไง เมื่อสุขภาพเริ่มดีขึ้นน้องเอเลี่ยนตัวนั้นก็ออกไปซ่อมยาน มิลตันก็เดินออกไปบอกแหมละขอบใจจริงๆวาดรูปแมวให้ฉันด้วย ต่อมาวันนั้นมิลตันก็ออกไปพบกับหมอที่ทดสอบระบบประสาททิ้งให้น้องเอเลี่ยนต้องอยู่บ้านตามลำพังกับแซนดี้ที่มาเยี่ยม เธอก็พยายามคุยกับเขาแต่ดูเหมือนว่าเขาก็จะพูดไม่ได้ แซนดี้ก็เล่าเรื่องลูกสาวของเธอให้ฟัง ส่วนทางด้านมิลตันก็เริ่มโมโหลูกสาวของเขา ที่ไม่เชื่อว่าเขานั้นไม่ได้ป่วยและเป็นอะไร เขาก็ทะเลาะกับลูกสาวแล้วก็รีบเดินตรงกลับบ้าน มิลตันไม่รู้จะเอาเรื่องนี้ไประบายกับใคร เขาก็เลยไปเล่าให้น้องเอเลี่ยนฟังเล่าปัญหาระหว่างเขากับลูกๆ มิลตันโทษตัวเองว่าเขาไม่ได้เป็นพ่อที่ดีนัก และถึงแม้น้องเอเลี่ยนจะไม่ตอบโต้ แต่ดวงตาของเธอก็สื่อไปด้วยความเข้าใจและรับฟัง คืนนั้นมิลตันก็โทรไปขอโทษลูกชาย เผื่อว่าเขาจะได้ข้อความและกลับมาเยี่ยมพ่อบ้าง วันต่อมาแซนดี้ก็มาเยี่ยมเขากับน้องเอเลี่ยนอีกตามเคย และดูเหมือนครั้งนี้เธอจะซื้อเสื้อมาฝากเขาด้วย ต่อมาจอยคุณป้าเพื่อนบ้านอีกคน ก็ได้ดูข่าวทางทีวีว่าตอนนี้มีชิ้นส่วนยานอวกาศนั้นหลุดลงมาบนโลก ทางการเสนอเงินให้ถึง 10,000 เหรียญถ้าใครเป็นคนค้นพบ เธอก็นึกได้ว่าตอนนี้มิลตันกับแซนดี้นั้นชอบทำอะไรลับๆล่อๆ คืนนั้นเธอก็เลยแอบไปที่บ้านของเขา แอบดูที่นอกหน้าต่างมองเข้าไปก็เห็นเอเลี่ยนเต็มๆ เธอกดกิ่งมิลตันก็บอกให้แซนดี้นั้นรีบเอาเอเลี่ยนไปซ่อน แต่พอป้าจอยเปิดประตูเข้ามาก็บอกว่าไม่ต้องหลบหรอกกูเห็นหมดแล้ว คราวนี้ทั้ง 3 คนก็เลยได้ทำความรู้จักกับเอเลี่ยน และดูเหมือนว่าน้องเอเลี่ยนก็จะคอยวาดรูปแมวให้กับมิลตันทุกวัน วันต่อมาทางการก็เริ่มส่งคนออกตามหา ชิ้นส่วนของดาวเทียมที่ตกลงแถวนี้ พวกเขาใช้การสแกนจากฟากฟ้า และดูเหมือนจะใกล้เข้ามาที่บ้านของมิลตันเรื่อยๆ วันนั้นมิลตันกับจอยก็อยู่คุยกับน้องเอเลี่ยน ส่วนทางด้านป้าแซนดี้ที่ดูเหมือนจะรับงานเป็นที่ปรึกษาให้กับเหล่าวัยรุ่น ก็จะมีชายคนหนึ่งโทรเข้ามาขอใช้บริการ แต่ใครจะรู้ว่าชายคนนั้นไม่ได้ตั้งใจจะมาขอคำปรึกษาแต่อย่างใด มันเป็นหัวขโมยที่ตั้งใจจะเข้ามาปล้นบ้านของแซนดี้ แซนดี้พยายามจะหนีไปแจ้งตำรวจแต่ก็โดนมันจับบีบคอ เธอกำลังจะต้องตายอย่างน่าสงสาร แต่แล้วดูเหมือนตอนนั้นด้วยพลังจิตของน้องเอเลี่ยน ก็ได้เห็นเหตุการณ์สำคัญที่กำลังเกิดขึ้นกับแซนดี้ หัวน้องเอเลี่ยนกลายเป็นสีฟ้าด้วยอารมณ์โกรธ จากนั้นหนังตัดมาเราก็จะได้เห็นว่าแซนดี้รอดชีวิตจากโจรหนุ่มคนนั้น ตำรวจก็ถามเธอว่ารอดมาได้ยังไง แซนดี้ก็บอกว่าหนุ่มคนนั้นอยู่ดีๆหัวเขาก็ระเบิดออก ตำรวจก็หาสาเหตุไม่ได้ว่าทำไมอยู่ดีๆหัวคนถึงระเบิดออกได้ เมื่อเธอคุยกับตำรวจเสร็จเธอก็รีบไปที่บ้านของมิลตันและรีบเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้พวกเขาฟัง เธอรู้ได้ทันทีว่านี่ต้องเป็นฝีมือของน้องเอเลี่ยน เธอก็รีบไปขอบคุณเขาแล้วก็บอกว่าต่อจากนี้ไปจะเรียกเธอว่าจูด วันต่อมามิลตันกับแซนดี้ก็ออกไปซื้อแอปเปิลมาเพิ่ม ที่ซูเปอร์นั้นเองเขาก็ได้เจอกับลูกสาวของเขาอีกครั้ง เธอพยายามเข้ามาขอโทษที่ครั้งสุดท้ายเราต้องทะเลาะกัน แต่อีพ่อก็บอกพ่อไม่ว่างเพราะต้องรีบกลับบ้าน เมื่อกลับมาถึงบ้านระหว่างที่ทั้ง3คนกำลังนั่งกินข้าวกับน้องเอเลี่ยน พวกเขาก็ได้กลิ่นเหม็นๆลอยมาจากที่หลังบ้าน เดินออกไปดูก็พบว่าเป็นซากแมวตายโดนรถทับ ตอนนั้นป้าจอยก็คิดได้ว่ารูปภาพน้องแมวที่น้องเอเลี่ยนวาดให้มิลตันนั้น ไม่ได้วาดให้เฉยๆแต่มีความหมาย ดูเหมือนว่าน้องเอเลี่ยนต้องการซากน้องแมว รวมๆแล้วก็ทั้งหมด 7 ตัวด้วยกัน มิลตันจึงตัดสินใจโทรกลับไปหาลูกสาวที่เป็นสัตวแพทย์ ถามว่าเวลามีแมวตายแล้วเธอทำยังไง ลูกสาวเขาก็สงสัยมาถามทำไมวะเนี่ยที่บ้านพ่อก็ไม่ได้เลี้ยงแมวสักตัว สุดท้ายมิลตันก็ไม่ได้คำตอบ เขากับแซนดี้จึงตัดสินใจขับรถออกไปวนหาศพแมว และตอนนั้นก็ดูเหมือนจะมีตำรวจสะกดรอยตามทั้งคู่มาด้วย ระหว่างที่มิลตันกับแซนดี้อยู่บนรถ มิลตันก็อดสงสัยไม่ได้ว่า ตอนที่ผัวเก่าของแซนดี้นั้นเป็นโรคสมองเสื่อมนั้นอาการมันเป็นยังไง เธอก็เล่าให้เขาฟังว่าเขาเริ่มจากลืมอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วก็เริ่มลืมมากขึ้นเรื่อยๆ แต่แซนดี้ก็แนะนำให้เขาไม่ต้องไปโฟกัสอยู่กับมัน ใช้วันเวลาทุกวันให้มีความสุขจะดีกว่า ทั้งสองคนตะเวนหาซากแมวอยู่นาน แต่สุดท้ายก็เก็บกลับมาเพิ่มได้แค่2ตัว ยังขาดแมวอยู่อีก4ตัวด้วยกัน ป้าจอยก็หงุดหงิดบอกไม่ได้เรื่องเลยเดี๋ยวกูออกไปหาเอง และดูเหมือนเธอก็จะฝีมือดีหากลับมาเพิ่มได้อีก3ตัว ยังขาดเพียงแค่น้องแมวตัวเดียว ระหว่างที่พวกเขากำลังประชุมกันว่าจะทำยังไงกับน้องแมวตัวสุดท้าย ตอนนั้นก็ดูเหมือนจะมีเจ้าหน้าที่รัฐมาเคาะประตู ทั้ง3คนก็ลนลานไม่รู้จะทำยังไง แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่2คนนั้นก็ถูกเรียกตัวกลับไป ตอนนั้นสุดท้ายมิลตันก็เสนอไอเดีย ว่าจะให้ใช้แมวของจอย ที่ตอนนี้เป็นแมวแก่หูหนวกตาบอด ถึงจะยังไม่ตายแต่ก็ใกล้แล้วแหละ จอยได้ยินดังนั้นก็โมโหมิลตันเป็นการใหญ่ แซนดี้ก็ตามมาปลอบป้าจอย ป้าจอยก็บอกว่าแมวตัวนั้นเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเธอ ทุกครั้งที่เธอกลับบ้านไปมันก็จะรออยู่ แต่เธอก็รู้ว่ามันแก่ตัวลงทุกวัน เธอไม่รู้เหมือนกันว่าวันหนึ่งขาดมันไปแล้วเธอจะเป็นยังไง แต่พอป้าจอยได้มานั่งคิดดู เธอก็รู้ว่าสิ่งที่มิลตันพูดนั้นพูดถูก เธอจะปล่อยให้น้องแมวเธอทรมานแบบนี้ต่อไปไม่ได้ สุดท้ายเธอก็ไปเอาน้องแมวของเธอมา และบอกลามันและขอบคุณความรักที่มีให้กันมาตลอด น้องจูสเอเลี่ยนก็ทำให้มันจากไปอย่างสงบ จากนั้นเขาก็เอาศพน้องแมว7ตัวมานอนเรียงกัน และใช้ผ้าคลุมของเขาเปลี่ยนศพน้องแมว7ตัวให้กลายเป็นแกนพลังงาน สุดท้ายยานของจุ้ยก็กลับมาพร้อมทำงานอีกครั้ง และแล้วตอนนั้นเองเซ็นเซอร์ของทางรัฐก็จับได้ ว่าได้มีวัตถุประหลาดเคลื่อนไหวอยู่ที่บ้านของมิลตัน ทางการรีบสั่งให้เจ้าหน้าที่2คนนั้นกลับมาที่บ้านของเขา ตอนนั้นน้องเอเลี่ยนก็กำลังเตรียมตัวที่จะจากไป ทั้ง3คนก็ให้ของที่ระลึกเป็นการดูต่างหน้า แต่แล้วตอนนั้นเอเลี่ยนน้องจุ้ยก็ทำท่าผายมือ เชื้อเชิญให้ทั้ง3คนนั้นขึ้นไปบนยาน มิลตันเห็นดังนั้นก็ตัดสินใจว่าเขาจะจากไป เพราะดูเหมือนที่โลกแห่งนี้จะไม่มีอะไรสำคัญสำหรับเขาอีกแล้ว แต่ก่อนที่เขาจะจากไปตอนนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ได้ดังขึ้น ลูกสาวของเขาโทรมาขอโทษ และบอกว่าวันเสาร์นี้เธออยากจะพาเขาไปตัดผม เธออยากจะขอลางานและใช้เวลาร่วมกับพ่อ เป็นการขอโทษที่ครั้งล่าสุดทั้งคู่นั้นทะเลาะกัน แต่แล้วตอนนั้นเจ้าหน้าที่รัฐก็มาเคาะประตูที่บ้าน มิลตันรีบวิ่งออกไปและบอกให้ทั้งสองคนนั้นขึ้นไปบนยาน น้องเอเลี่ยนปิดประตูและขับยานออกไป กว่าเจ้าหน้าที่จะเข้ามาถึงก็ตามไม่ทันซะแล้ว น้องเอเลี่ยนนำยานไปลงจอดที่เวิ้งว้างแห่งหนึ่ง ทั้ง3คนก็งงว่าที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยดาวอังคารหรือเปล่า แต่ป้าแซนดี้ควักโทรศัพท์ขึ้นมาดูก็พบว่ามี4ขีดแถม 5G อีก1อัน ก็ได้รู้ว่าพวกเขานั้นยังอยู่บนโลก สุดท้ายมิลตันก็ได้ขอบคุณน้องเอเลี่ยน และได้บอกว่าเขาเปลี่ยนใจแล้ว สิ่งสำคัญสำหรับเขาบนโลกนี้ยังมีอยู่ อีกทั้งโลกใบนี้ก็เป็นที่เขานั้นเกิดมา ใช้ชีวิตจนถึงอายุป่านนี้ เขากลัวที่จะจากบ้านของเขาไป สุดท้ายทั้ง3คนก็ได้บอกลาจูส และเธอก็ได้บินยานจากไปมองทั้ง3คนตาละห้อย หลายเดือนผ่านไปมิลตันก็กลับมาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเหมือนเดิม แต่แล้วตอนนั้นเราก็จะเห็นว่ามีแสงประหลาดเหมือนเป็นยาน UFO ลงมาจอดที่หลังบ้านของมิลตันและหนังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ หนังเรื่องนี้พยายามจะสื่อถึงความเหงา และความหมายของชีวิตในช่วงบั้นปลาย ที่คนแก่ชรามักจะถูกทิ้งไว้อยู่ที่บ้าน ในขณะที่คนหนุ่มสาวออกไล่ล่าความสำเร็จ การที่มิลตันได้มาเจอกับจูสทำให้เขามีอีกหนึ่งชีวิตที่ต้องดูแล และทำให้ชีวิตของเขากลับมามีความหมายสำหรับใครอีกคนอีกครั้ง อีกทั้งความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน ทั้งตัวป้าแซนดี้และจอยส์ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะทำให้เหล่าผู้สูงอายุ ไม่ต้องใช้ชีวิตช่วงบั้นปลายด้วยความเหงาเพียงลำพัง แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีใครที่กำลังไล่ล่าความสำเร็จ จนลืมนึกถึงคนที่อยู่ที่บ้านบ้างหรือเปล่า บางครั้งชีวิตมักจะมอบบทเรียน ในช่วงเวลาที่เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขมันได้อีกต่อไปแล้ว ผมก็จะเอาข้อคิดจากหนังเรื่องนี้เอาไว้เตือนสติตัวเองละกันนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องจุยส์ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 6.8 คะแนน ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate เป็นกำลังใจก็สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้า แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตมิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา